สวัสดีนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะ คุณแม่ก็มาอัปเดตอาการของน้องอ้อมเรื่อยๆให้แม่ๆได้ชมได้ ติดตามกันนะคะ วันนี้น้องมีอาการดีขึ้นนะคะ ตอนนี้9โมง 9โมงแล้วนะคะ ตอนนี้9โมง10นาทีนะคะ น้องอึออกแล้วนะคะ น้องอึออกแล้ว ดีใจกับน้องอ้อมด้วยนะคะ จะได้ไม่อึดอัดเนาะ หลายวันแล้วที่น้องอึไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกองอึน้องนะคะ อันนี้ที่มัด เมื่อคืนนะคะ ที่น้องอยู่เมื่อคืน น่าจะออกช่วงสายๆสัก8โมงนะคะนี่ กองอึน้องนะคะ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็คงจะสบายท้องขึ้นนะคะ น่าจะมีไก่ป่ามาเขี่ยนะคะนี่ แต่อึน้องก็เป็นก้อนดีนะคะ เป็นก้อนดี ไก่ป่ามาเขี่ยแล้วนะคะ ออกแล้วนะคะ น่าจะออกยังไม่ถึง30นาทีหรอกมั้งนี่ดูสภาพกองอึนะคะ มีกลิ่นเหม็นมาก <laughs> มาค่ะ ไปดูน้องอ้อมอีกรอบนะคะ เล่นดินแล้วนะคะ เริ่มเล่นดินแล้วนะคะ น้องอ้อม ว่าไงคะ ตั้งใจฟังอะไรเนี่ย นี่นะคะ น้องอ้อม เอาสวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะแม่ๆก่อนเร็ว แม่ๆคิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ อาการน้องดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ แม่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คงไม่ได้พาน้องไปหาหมอนะคะ คงไม่ต้องถึงมือหมอนะคะ ตอนนี้น้องอ้อมดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ มา มา อ้อมมา มา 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 เร็ว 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 มา มา น้องอ้อม ว่ายังไง อ้อม น้องอ้อม น้องอ้อมจ๋า น้องอ้อมคนสวยว่าไงคะ ดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยัง ไหนไหนไหนดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือยังคะ เดี๋ยวพ่อควานก็จะให้กินน้ำเกลือนะคะ กินน้ำเกลือ น้องก็ตอบรับดีนะคะ คุยกับน้องน้องก็ตอบรับดีนะคะ ดู สะบัดหูสะบัดหางนะคะ อะเอ้ยอะเอ้ยอ้อมอ้อม กินไหมจะกินต้นกล้วยไหมกินไหม กินต้นกล้วยไหมคะ กินไหมคะ กินต้นกล้วยไหมคะ อ่ะ มา อ่ะ เดินมา มา มา มาทักทายกันหน่อยมา มา บนสูงไหมบนสูง บนสูงยังไง บนสูงยังไง น้องอ้อม น้องอ้อม ไหนยังไงตอบรับดีนะคะ น้องตอบรับดีนะคะ ไม่ซึมเหมือนเมื่อวานเนาะ เมื่อวานตกใจนะคะ แม่ควานตกใจเลย <laughs> วันนี้น้องก็น่าจะโล่งแล้วเนาะ อึออกบ้างแล้วนะคะ คงไม่อึดอัดท้องแล้วนะคะ หนึ่งวันกับ2 คืนนะคะ ที่น้องไม่อึ วันนี้น้องอึออกแล้วนะคะ น้องดีขึ้นนะคะ ดูนะคะ แม่ท่านใดที่เฝ้าติดตามอาการของน้องนะคะ น้องดีขึ้นแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงน้องนะคะ <laughs> สาวชาวป่าของเรานะคะ น้องอ้อมคนสวยนะคะ มาอยู่ด้วยกันกับครอบครัวตระกูลโบนะคะ คุณยายจะอยู่ฝั่งนู้นนู่นเห็นไหมคะชูไม้ชูมือนะคะ ไม่ห่างจากน้องอ้อมเท่าไหร่นะคะ คุณพ่อเอาเข้าหลบแดดแล้วนะคะ เราต้องอาศัยชายคาต้นไม้นะคะเป็นที่หลบแดด นี่ของน้องอ้อมนะคะ ที่บังแดด เบ้อเร่อเลยของน้องอ้อมนะคะต้นไม้ใหญ่นะคะ ตอนนี้น้องอ้อมดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะพี่ๆ FC ท่านใด สอบถามอาการน้องนะคะน้องก็ดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปทักทายคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่บอกเงินนะคะ อยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะตรงที่น้องอ้อมอยู่กับ คุณแม่บอกเงินของเรานะคะนี่คุณแม่บอกเงินนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดียังไงคะคุณแม่สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวยๆเสียงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเสียงค่ะ ค่ะยังไง เอาใหม่เอาใหม่เสียงยังไม่ดังเลย เอาใหม่เอาใหม่ ค่ะก่อนค่ะก่อนยังไงค่ะก่อนยังไง นี่สวัสดีแม่ๆนะคะคุณแม่บอกเงินสวัสดี แม่ๆพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะก่อนนี่นะคะ คุณยายพาไปหลบแดดนะคะหนุนคุณยายนะคะคุณยายวรรณาสายแดนนะคะ เพราะว่าหลักของคุณยายตอนนี้เจอแดดแล้วนะคะนี่ พ่อควานก็เลยพาคุณยายหลบไปข้างหลังอีกนะคะนี่ ได้ชายคาต้นไม้หลบแดดนะคะตอนนี้ พี่บ่อทองคุณพ่อพาไป ขึ้นไปที่วัดป่านะคะพี่บ่อทอง วันนี้พาขึ้นไปที่วัดป่าเดี๋ยวคุณพ่อคงจะลงมา พาคุณแม่บอกเงินขึ้นไปด้วยแล้วก็คุณยายด้วยนะคะวันนี้ พอดีมีกิจกรรมเซ่นไหว้พระครูประกรรมนะคะ วันนี้ คุณพ่อเพิ่งพาพี่บ่อทองขึ้นไปได้ประมาณ10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวคงจะมารับคุณแม่ต่อนะคะ เป็นเชือกต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ น้องอ้อมก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ